ตอนเช้าตื่นตักบาตรดีบ่เนาะ ตักออก ตักบาตรเหรอ ตักบาตรเหรอ ตักออกตอนเช้า
ไม่รู้
เอ้า ทำไมอ่ะ ตื่นทันไหมล่ะ ตักบาตรตอนเช้าน่ะ ทันไหม จะได้อุ้มมาตักบาตร ยกขนมใส่อันได้อยู่เหรอ ยกขนมใส่บาตรได้อยู่เหรอ จับขนมใส่บาตรได้อยู่เหรอ จับได้ไหมบ่ ต้องได้แหละ เนาะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 เลย มีลูกไฟบ้านเขา สว่างเลย ไหน แบบนี้นี่ ยาว จับได้ไหมวะ จับได้อ่ะ ลองจับมันดู จับได้เยอะ จับมันดู จับดูนี่ ได้ไหมวะ น่าจะไม่ได้นะ ได้ ขาบวมหน้าจ้อยเลย บวม บวมมากด้วย เพราะไม่ยอมเดิน